สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EMMS สอนภาษาอังกฤษติวสอบนะครับ วันนี้เราจะมาต่อเนื้อหากันในเรื่องของความสอดคล้องของประธานกริยานะครับ ซึ่งผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นกฎเบื้องต้นอยู่ 3-4 กฎนะครับ วันนี้เราจะมาซ้ำกฎกันนะ เพื่อให้เราแม่นในเรื่องของการใช้ประธานเอกพจน์กริยาเอกพจน์อะไรแบบนี้ให้มันมากขึ้นนะครับถ้าใครคิดว่าเฮ้ยเรามาเห็นคลิปนี้แต่ยังไม่เห็น เนื้อหาก่อนหน้านี้สามารถย้อนคลิปกลับไปดูในคลิปที่ 1 ได้ในเรื่องของความสอดคล้องของประธานกริยานะครับ คราวนี้นะครับเราก็ยังจะวนเวียนอยู่ในเรื่องของเอกพจน์และพหูพจน์นั่นเองนะครับ เพราะว่าความสอดคล้องเนี่ยมันหลีกหนี2คำนี้ไม่ได้เลย เอาละเรามาดูซิว่าประโยคตัวอย่างที่ผมให้มาวันนี้นะครับ เราสังเกตเห็นอะไรบ้างนะครับ ประโยคที่1ครับ Roberto เป็นชื่อคนนะ แล้วก็เป็น comma with all his players แล้วก็เป็น comma was on the field บอกว่าโรเบโต และเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ย ก็คืออยู่ในสนามอาจจะหมายถึงนักกีฬาอะไรแบบนี้นะครับ ขีดเส้นใต้มา1เส้นก็คือคำว่า was คำว่า was แสดงว่าอะไรครับ ทบทวนกฎกันนิดนึงนะ ถ้าอะไรครับ เราเห็นกริยาที่มาลงท้ายด้วยตัว s แบบนี้ แสดงว่ามันพูดถึง ประธานที่มันเป็นเอกพจน์ใช่ไหม เพราะว่ากริยามันจะลงท้ายด้วยตัว s แบบนี้ นะครับมาดูประโยคตัวอย่างที่2ครับ Mr. Clark Mr. Clark ก็เป็นชื่อคนครับ แล้วก็ตามด้วย comma like our other neighbors และก็ comma ปิดครับ is very helpful เขาบอกว่าคุณคลาร์กเนี่ยนะครับ ทำไมครับ ก็เหมือนกับเพื่อนบ้านคนอื่นทั่วไปครับ เพื่อนบ้านคนอื่นคนอื่นๆเนี่ยนะครับ ที่เขา very helpful มากๆ นั่นก็คืออะไรครับ เขาคอยช่วยเหลืออะไรอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ที่สังเกตเห็นก็คือคำกริยาที่ผมขีดเส้นใต้มาก็คือมันลงท้ายด้วยตัว s อีกนั่นแหละ แสดงว่าประธานทั้งโรเบโตและมิสเตอร์คลาร์ก เป็นประธานเอกพจน์ครับ แล้วเราสังเกตเห็นอะไรจากประโยคนี้ครับ มันมีอะไรครับ มีคอมมาคอมมาแบบนี้เห็นไหมเนี่ย ส่วนที่อยู่ในคอมมาเนี่ยเขาเรียกว่า run on นะครับ เป็นส่วนที่ทำไมครับ ทำหน้าที่ไปขยาย คำที่อยู่ด้านหน้า ดังนั้นไอ้ส่วนที่มันขยายเนี่ยนะครับ มีหรือไม่มีก็ได้ ผมพูดแบบนี้นะ เวลาที่เราจะพิจารณาในเรื่องของความสอดคล้อง เราก็จะดูที่ตัวประธานหลักที่ผมทำตัวหนาไว้ก็คือโรเบโตและมิสเตอร์คลาร์กนั่นเองครับ เรามาสรุปซิว่าเราเห็นอะไรจากประโยคตรงนี้ครับ ประธานใช่ไหมประธานตัวที่เป็นตัวชี้ใช่ไหมครับ เราจะดูตัวนี้ครับ ส่วนที่มันอยู่ใน run on หรืออยู่ในระหว่างคอมมาแบบนี้ มันเป็นส่วนขยายครับ เราไม่ต้องดูครับ ดังนั้นกริยาเราก็จะดูตรงนี้ครับ เห็นไหมว่าถ้าประธานข้างหน้านี้มันเป็นเอกพจน์ กริยาตัวหลังตัวนี้ก็จะต้องเป็นเอกพจน์ด้วย หรือว่าถ้าประธานข้างหน้านี้มันเป็นพหูพจน์ครับ แล้วมันก็มี run on มาแบบนี้ แสดงว่าไอ้กริยาตัวนี้ก็ต้องเป็นพหูพจน์ด้วยครับ พูดง่ายๆก็คือไอ้ในคำที่อยู่ในเครื่องหมายคอมมาอยู่ใน run on เนี่ยนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจเพราะมันเป็นส่วนขยายนะครับ นี่คือข้อสังเกตจาก 2 ประโยคนี้ครับ ดูต่อไปครับ อันนี้อะไรเอ่ย There are books in my bag. There is, there are มันแปลว่าอะไรครับ There is และ there are มันแปลว่า มี Here is the report you wanted. Here is here นี่คือใช่ไหมแปลตรงตัวเลย นี่คือรายงานที่คุณต้องการ แล้วการใช้ there is, there are, here is, here are เนี่ยนะครับ มันสังเกตอะไรครับ จะใช้กริยายังไงครับ อะไรเป็นตัวกำหนดสังเกตเห็นอะไรครับ ผมทำตัวหนาไว้ที่อะไรครับ คราวนี้ทำตัวหนาไว้ที่คำนาม เห็นปะไอ้ตัวคำนามที่ผมขีดเส้นใต้มาตรงนี้นะครับ มันเป็นตัวกำหนดว่าเราจะใช้กริยาอะไรครับ เราใช้กริยาแบบไหน จะใช้แบบเอกพจน์หรือพหูพจน์ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดข้างหน้าเนี่ยเป็น there is นั่นแปลว่าคำนามที่เขียนตรงนี้จะต้องเป็นเอกพจน์ครับ เพราะอะไรครับ is มันเป็นกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว s ใช่ไหมใช้กับนามที่เป็นเอกพจน์ มันก็จะคล้ายๆกับกฎตัวนี้ครับ เห็นปะที่ประธานเป็นเอกพจน์กริยาลงท้ายตัว s เหมือนกันนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเราจะใช้ there are แสดงว่าคำนามตรงนี้จะต้องเป็นอะไรครับ นามตรงนี้ต้องเป็นพหูพจน์นั่นเองสำหรับ 2 ประโยคนี้ วิธีการใช้ there is there are เห็นไหมตัวกำหนดคือคำนามครับ ประโยคต่อมาครับ ประโยคต่อมาคราวนี้คุ้นไหมคำว่า mathematics mathematics คือวิชาคณิตศาสตร์ครับ เขาใช้อะไรเอ่ย ผมขีดเส้นใต้คำว่า is มา is an easy subject for some people ประโยคนี้แปลว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันง่ายนะ แต่แค่สำหรับใครบางคนครับสำหรับแค่คนกลุ่มหนึ่งอ่ะคือคนที่เก่งคณิตนั่นเองนะครับ ประโยคที่2ครับ statistics statistics คือวิชาสถิติครับ Isn't subject which you can understand in one lesson แปลว่าวิชาสถิติเนี่ยไม่ใช่วิชาที่คุณจะสามารถเข้าใจได้ในบทเรียนเดียวครับ ดูประโยคที่ 3 ครับ Phonics teaches us how to pronounce foreign words correctly. Phonics ก็คือการออกเสียงใช่ไหมวิชาการออกเสียง มันเป็นยังไงครับ สอนเรา how to pronounce pronounce ก็คือออกเสียงนั่นเองนะครับ foreign words คำต่างประเทศได้อย่างถูกต้อง 3 ประโยคที่ให้มาสังเกตเห็นว่าอะไรครับ ว่าถ้ามันเป็นทำไมครับ ชื่อวิชาใช่ป่ะ ถ้ามันเป็นชื่อวิชาที่มันลงท้ายด้วยตัว s เนี่ย แสดงว่ามันเป็นเอกพจน์เสมอครับ ดังนั้นกริยาที่จะต้องใช้ก็คือจะต้องเป็นกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว s นั่นเองครับ เห็นไหม สังเกตให้เป็นรู้กฎพื้นฐาน เราจะใช้ภาษาอังกฤษถูกครับ แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราครับ เริ่มต้นให้ดี แล้วต่อไปมันจะรู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ต่อไปครับ ต่อไป ประโยคตัวอย่างคือ The boy at the corner is my nephew. Nephew คือหลานชาย ตัวนี้ใครไม่รู้คำศัพท์ก็เขียนลงไว้นะครับ คือหลานชาย We wonder where he has been. พวกเราสงสัยจังเลยว่าเขาไปอยู่ไหนมา ไปอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยนะครับ กับประโยคที่2ครับ The boys at the corner are my students. The boys เห็นไหมตัวนี้ผมเติม s ที่ boy แสดงว่าไม่ใช่เด็กผู้ชายคนเดียวนะ เขาบอกว่าพวกเด็กผู้ชายเนี่ยที่อยู่ตรงมุมถนนนั้นน่ะเป็นเด็กนักเรียนของฉันเองเป็นลูกศิษย์ฉันเองนะครับ I wonder where they have been. ท่านสงสัยว่าพวกเขาไปไหนกันมา คราวนี้สังเกตเห็นอะไรครับ สังเกตเห็นอะไร สังเกตเห็นว่าทำไมครับ ประธานตัวนี้ไม่ได้มาเดี่ยวๆ เห็นไหมครับ แต่เขามากับอะไรครับ นี่มีตัวบอกตำแหน่งด้วย ซึ่งในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า prepositional phrase นะครับ prepositional phrase หรือว่าบุพบทวลี หรือเราเรียกสั้นๆว่า PP นั่นเราสังเกตว่าอะไรครับ ประธานที่มากับ PP เนี่ยนะครับ ตัวประธานตัวคำนามที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดว่าคำกริยาจะใช้อะไร ถ้าตัวนี้เป็นเอกพจน์ ด้านหน้าตัวหน้าสุดเนี่ยเห็นไหมกริยาเขาใช้เป็นเอกพจน์ด้วย ดูนะ อย่างประโยคแรกเนี่ยนะครับ ประโยคแรกคือ the boy คือเด็กผู้ชายแค่คนเดียว เพราะว่าเขาไม่ได้เติม s นี่ กริยาก็เลยใช้คำว่า is ครับ แต่ประโยคที่2ครับ the boys ตรงนี้เขาเติม s แปลว่าเด็กผู้ชายหลายคน กริยาที่เขาใช้คือใช้ are เห็นไหมครับ เราจะสรุปจาก 2 ประโยคนี้คืออะไรครับ ว่าถ้าคำนามมันมากับ prepositional phrase หรือว่ามากับ pp บวกวลีเนี่ยนะครับ ตัวกำหนดมันก็คือคำนามที่อยู่ด้านหน้า pp นั่นเอง เห็นไหมสรุปไว้ว่าถ้าประธานตรงนี้มันเป็นเอกพจน์ข้างหลังก็ตัว verb เนี่ยจะเป็นเอกพจน์ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าตัวประธานมันเป็นพหูพจน์ verb ตรงนี้ก็จะต้องเป็นพหูพจน์ด้วยเช่นกันครับ ต่อไปครับ มาดู 3 ประโยคนี้ครับ 3 ประโยคนี้คืออะไร Some of my jewelry is missing. Some of นี่ผมทำตัวหนามาครับ some of แปลว่าจำนวนหนึ่งของอะไรครับ ของอัญมณีหรือเครื่องประดับมันหายไป เราไม่รู้ว่าหายไปเท่าไหร่ แต่นับรวมๆแล้วว่ามันหายไป ประโยคที่ 2 ครับ A lot of book A lot of books ก็คือหนังสือจำนวนมาก were left on the table ถูกทิ้งไว้บนโต๊ะ หนังสือเยอะแยะเลยนะครับ ทิ้งไว้บนโต๊ะนะครับ มีใครบางคนมาทิ้งไว้แหละ มันทิ้งตัวเองไว้ไม่ได้นะครับ ประโยคที่ 3 ครับ Most of my friends live in Milan. Most of แปลว่าจำนวนมากหรือส่วนมาก เพื่อนผมส่วนใหญ่แล้วอาศัยอยู่ในมิลานนั่นเอง Some of จำนวนหนึ่ง a lot of จำนวนมากของอะไร most of ส่วนมากของอะไรนะครับ พวกนี้สังเกตเห็นอะไรครับ สังเกตเห็นอะไรคำว่า some of เนี่ย เห็นไหม พอมาใช้กับ my jewelry ทำไมตรงนี้ใช้ is ล่ะ a lot of ถ้าใช้กับ books ดันตรงนี้มาเป็น were ครับ และ most of คำว่า most of เนี่ย มันบอกส่วนมากใช่ไหม มันก็น่านับจำนวนรวมได้ใช่ไหม แต่ตรงนี้เป็นกริยาที่ไม่เติมอะไร ถ้าไม่เติมอะไรมันชี้ให้เห็นว่าอะไรครับ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์เนี่ย verb เนี่ยเราไม่ต้องเติม s ถูกไหม เอาละสังเกตเห็นอะไรครับ ผมกำลังจะบอกอะไรครับ ไอ้สามประโยคนี้มันให้เราสังเกตเห็นอะไรครับ ว่าเราจะใช้ความสอดคล้องของประธานกริยาอย่างไร จะใช้อย่างไรก็คือให้ดูที่ประเภทของคำนามครับ jewelry คำว่า jewelry มันเป็นนามนับไม่ได้ครับ นามนับไม่ได้ นามนับไม่ได้มีรูปเดียวคือรูปเอกพจน์ คำว่า books เห็นไหมครับ มันนับได้ด้วย แล้วมันก็บอกถึงความเป็นพหูพจน์ก็คือมันเติม s ลงไปคือหนังสือหลายเล่ม ตัวนี้มันนับได้ และเติม s ด้วย เป็นพหูพจน์กริยาเลยใช้คำว่า were เห็นปะและข้อสุดท้าย of my friends most of my friend ก็คือนะครับ my friend เติม s แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่านามตัวนี้นับได้และเป็นพหูพจน์ กริยาก็เลยไม่ต้องเติม s ด้วยแบบนี้ สรุปก็คือทำไมครับ ถ้าเป็นคำบอกปริมาณใช่ป่ะครับคำบอกปริมาณแล้วตามด้วยคำนามเนี่ย ให้เรามาดูที่คำนามครับ ว่านามนั้นเนี่ยเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ครับ แล้วถึงจะเลือกใช้ verb ที่ถูกต้องครับ นี่คือข้อสังเกตของ 3 ประโยคนี้ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้เรามาเพิ่มเติมในเรื่องของความสอดคล้องประธานกริยา ก็ยังไงขอให้กลับมาทบทวนดูเยอะๆ เราจะได้คุ้นชินกับรูปแบบประโยคหรือโครงสร้างทางภาษาของภาษาอังกฤษครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ไว้ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ